สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะพูดเรื่องของดาวอาทิตย์ย้ายราศีจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก ในคลิปนี้จะมีทั้งหมด 6 ราศีก็จะมีประกอบด้วยราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ แล้วก็กัน มี 6 ราศีแรกก่อนนะคะ แล้วก็น้าได้ทำสแตมป์ไว้ให้ว่า แต่ละราศีอยู่ช่วงเวลาไหน คุณก็ไปกดดูตรงที่เขียนว่าเพิ่มเติมข้างล่างตรงข้างล่างใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูว่า ราศีนี้อยู่ช่วงเวลาไหน แล้วก็ไปดูเปิดตามราศีของแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สำหรับชาวราศีเมษเนี่ย ค่ะ ดาวอาทิตย์เนี่ยวันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ยเขาจะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิก จะอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ยเป็นระยะเวลา1เดือนก็คือถึงวันที่ 16 ธันวาคม แต่ทีนี้ ดาวเจ้าเรือนของราศีพิจิกคือดาวอังคารเห็นไหมคะ อาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าคู่อุบัติเหตุ คู่ขัดแย้ง เราก็มาดูว่า ของราศีเมษน่ะดาวที่คุณเป็นเรื่องอะไร ดาวที่คุณเป็นเรื่อง ปุตตะ อยู่ในเรือนมรณะ ปุตตะคือบุตรบริวารของคุณเอง รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ เรื่องโปรเจกต์ต่างๆของคุณเองก็ได้ หรือการแม้กระทั่งการเดินทาง ระยะสั้นๆก็ได้ ทีนี้ถ้ามรณะเรามองในมุมบวกก่อน มุมบวกก็หมายถึง การเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้น หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องดูว่าหน้างานของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรนะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย มันก็จะหมายถึงว่า มรณะหมายถึงปัญหาอุปสรรครวมถึงโรคภัยด้วย ก็เราดูว่าบุตรบริวารของเราเนี่ยเขาอาจจะมีความดื้อ เกิดขึ้นก็ได้ ไม่เชื่อฟังก็ได้ใช่ไหมหรืออาจจะมี อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆขึ้นคืออะไร อาจเป็นเรื่องของ การเดินไปไหน มีการสะดุด มีการหกล้มก็ได้ เกิดขึ้น หรือ เพราะว่า ดาวพุธอยู่ในอังคารเหมือนกันเนี่ย มันก็ดูประกอบกันได้ ระมัดระวังในเรื่องของการ ใช้สื่อออนไลน์ของเขาเนี่ย บางทีเขาอาจจะไปคอมเมนต์ใคร อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ หรือมีคนอื่นมาคอมเมนต์เขา ด้วยว่าอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีความใจร้อน มันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ คอมเมนต์กันไป คอมเมนต์กันมา มันก็เป็นชนวนให้เกิดปัญหาได้เหมือนกัน ก็ได้นำว่าคือทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ที่ตัวของคุณเองละ คุณรู้แล้วนี่ ว่าช่วงนี้ วันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ย จนถึง 16 ธันวาคม คุณต้องระมัดระวังเรื่องบุตรบริวารคุณเอง ว่ามีอะไรไหมคือก็ต้องดูนะบริบท เพราะว่าเด็ก อายุช่วงเด็กของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ เด็กเล็ก เด็กโต ก็ว่าไปหรือผู้ใหญ่ เราก็ต้องไปดูตามนั้นอีก แม้กระทั่งบางทีอาจจะมีการพูดจาเอะอะเสียงดัง พูดจาผงผาง พูดจาไม่เพราะก็ได้ คือมันก็มองได้หลายๆมุมนะคะ หรือก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างจากตัวคุณเองก็ได้ อันนี้เรียกว่าให้ดูตามหน้างานของแต่ละคนนะ ไปปรับเปลี่ยนกันนะคะ เดี๋ยวก็ ราศีต่อไปเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ทีนี้เราของดูที่ชาวราศีพฤษภมั่ง เพราะว่าวันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ย ดาวที่คุณจะย้ายมาอยู่ที่ราศีพิจิก มาอยู่ใน เขาเรียกว่า ดาวเจริญราศีพิจิกคือเป็นดาวอังคารใช่ไหมคะ อาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่อุบัติเหตุ คู่ขัดแย้ง ของคุณเนี่ยเป็น ดาวเจริญพันธุ พันธุมาอยู่เรือนปัตตนิคุณ ทีนี้ เราก็มองเลยว่า ในเรื่องของการเลือกชีวิตคู่ของคุณน่ะนะคิดว่านะถ้าอย่างเงี้ยพันธุอยู่ปัตตนิเนี่ย คุณพ่อคุณแม่คุณหรือคนในครอบครัวคุณอาจจะแนะนำให้คุณน่ะรู้จักเพศตรงข้ามก็ได้ แต่ คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะอยู่เนี่ยอาทิตย์ อยู่ในอังคารอาจจะเป็นคู่ขัดแย้งคู่อุบัติเหตุก็ได้ คือก็ต้องดูของหน้างานแต่ละคนนะ หรือบางคนอาจจะมีลักษณะว่า เขาเรียกว่า คุมถุงชนก็ได้ หรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประมาณว่าเหมือนกับบางทีอ่ะ พ่อแม่คุณเองเนี่ยหรือตัวคุณน่ะสมมติตัวคุณน่ะเป็นคน เลือกคู่ครองเองเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องคุณอาจจะไม่ถูกใจคนนี้ก็ได้มือมันมีได้หลายมุมมองนะคะอันนี้ก็ต้องดูนะแม้กระทั่งเรื่องบ้านเรื่องรถของคุณที่มีการ ซื้อขายอะไรกันเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงว่ามันจะมีเรื่องของ พวกเอกสารสัญญา หรืออะไร สัญญาต่างๆเนี่ยดูให้ดีๆว่ามี มันตรงตามที่คุณซื้อไหมคุณต้องการไหมต้องดูตรงนี้ด้วยนะหรือใครจะซ่อมบ้านรีโนเวทบ้านอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ดูให้ดีเงื่อนไขสัญญาต่างๆเวลางั้นน่ะ ดูบริษัทที่คุณจ้างรีโนเวทบ้านหน่อยนะ ว่าเป็นบริษัทที่มีเขาเรียกว่า มีชื่อเสียงไหม หรือเป็นบริษัทที่แบบ คนเขานิยมใช้มากหรือเปล่า คือต้องดูดีๆค่ะ นั่นก็บอกว่าให้มองตามเรื่องของหน้างาน เพราะว่าอะไรอ่ะ อาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารอย่างเงี้ย เป็นคู่ขัดแย้ง คู่อุบัติเหตุ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของอะไร บางทีสมมุตินี่เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังนะ บางคนอาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกับญาติพี่น้องคุณเองในเรื่องของ คู่ครอง เรื่องเพศตรงข้ามก็ได้ แต่ทีนี้เราก็ต้องดูอีกว่าหน้างานของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร รวมถึงคำพูดต่างๆก็ได้ เพราะว่าอย่าลืมนะว่ามีดาวพุธอยู่ในเรือนอังคารอย่างเงี้ย บางที คำพูดการเจรจาของญาติพี่น้องคุณเอง หรือคุณพ่อคุณแม่คุณแม่คุณนะอาจจะพูดในทางที่แบบ ให้คุณ พูดเกี่ยวกับเรื่องของแฟนคุณเองแบบ ทำให้คุณไม่สบายใจก็ได้ อันนี้คือต้องดูไปปรับตามหน้างานนะคะ เพราะเรารู้แล้วนี่ว่าอาทิตย์มาอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คือพูดง่ายๆว่าเราก็ต้องทำใจ เราก็ต้องรับฟังเอาไว้ ไม่ต้องไปตอบโต้ใดๆทั้งนั้นทั้งสิ้น ปัญหาตรงนี้มันจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะ อันนี้ก็ดูไปนะของแต่ละคนนะ อันนี้ของชาวราศีพฤษภก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวราศีต่อไปคือชาวราศีมิถุนนะคะ ทีนี้ที่ชาวราศีมิถุนกันบ้าง วันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกก็คือดาวอังคาร อาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารเรียกคู่ขัดแย้ง คู่อุบัติเหตุ ของชาวราศีมิถุนเนี่ยดาวที่คุณเป็นเรื่องของสาชะ อยู่ในเรือนอริ เรามองในมุมบวกกันนะ มุมบวกก็คือ ไม่สาชะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงคุณก็ได้ หรือคนรอบตัวคุณเอง สังคมรอบตัว รวมถึงการ connection ต่างๆ การเดินทาง การติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆ รวมถึงในเรื่องของ มหาชน ประชาชนก็ได้ค่ะ เราก็มองเลยว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย ที่บอกมาเนี่ย จะเป็นเรื่องของการติดต่อการประสานงานต่างๆนะ คุณต้อง ใจเย็น ให้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ใช้ความเรียสาหะ สิ่งต่างๆที่คุณจะไปติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงคุณสังคมรอบตัวเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเรามองในมุมลบปุ๊บเนี่ย อริก็คือปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วย คืออะไร เมื่อกี้นี่แหละ เพื่อนฝูง คนรอบตัว สังคมรอบตัวคุณเอง การ connection การติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆ รวมถึง ประชาชน มหาชนต่างๆ กลุ่มต่างๆ ที่การสังสรรค์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ให้ตัวคุณเองได้เหมือนกัน เพราะได้อยู่อย่างเงี้ยอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งนะก็จะมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ ความใจร้อนของเราเรื่อง มีดาวพุธอยู่ในเรือนอังคารด้วยคำพูดด้วย เรื่องคำพูดเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ย เราต้องระมัดระวังไว้นิดนึงการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเรารู้จักการวางแผนถ้าคุณมีการวางแผนเกิดขึ้น นะคิดว่า ทุกคนน่ะสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวที่พูดได้ฟังเมื่อกี้บุคคลเมื่อกี้ที่กล่าวถึงเนี่ยคุณก็ประสบความสำเร็จกัน หรือถ้า เตือนอีกนิดนึงสำหรับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการ เดินทาง ระวังไว้นิดนึงเพราะว่า คู่อุบัติเหตุใช่ไหม การเดินทางมันอาจจะมีการติดขัดเกิดขึ้นได้ในเรื่องของไรระบบไฟฟ้าหม้อน้ำแห้งไหมดูด้วย แล้วก็ในเรื่องของการพักผ่อนเองเช่นอย่างใครที่มีโรคประจำตัวอะไรเนี่ยน่าฝากไว้นิดนึงถ้าคุณทำงานพวกส่งของส่งเอกสารส่งอะไรต่างๆเนี่ย ส่งของทั้งหมดเนี่ย ถ้าในการเดินทางคุณวิ่งงานหลายรอบแล้วเนี่ย ฝากไว้นิดนึงถ้าคุณวิ่งงานหลายรอบแล้วเนี่ยพอรอบที่ 4 ที่ 5 สมมุตินะ หรือจะรอบไหนก็ตามถ้าคุณมีอาการที่แบบมึนหัวเวียนหัวอะไรนะคิดว่า ควรแลกคิวกับเพื่อนไหมคะ ถ้ามีอาการแบบนี้แลกคิวกับเพื่อนเถอะเพราะมันจะเป็นการ safety ตัวเองอีกทางหนึ่งด้วยนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพราะน้ำรู้ว่าอาชีพของแต่ละคนคืออะไร แต่เพียงว่าถ้าเป็นการ safety ตัวคุณเองคุณก็ต้องแลกคิวกับเพื่อน ก็สลับกันเท่านั้นนะคะสลับคิวกันแลกกันได้ไหมก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะให้ปรับไปตามหน้างานเนาะ ทีนี้เดี๋ยวราศีต่อไปก็คือเป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ทีนี้เราดูที่ราศีกรกฎกันบ้างวันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกคือดาวอังคารอาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าอุบัติเหตุคู่ขัดแย้งสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วเนี่ยดาวที่คุณเป็นเรื่องของอะไรดาวที่คุณเป็นเรื่องของการเงิน การเงินคุณมาอยู่ในเรือนปุตตะ การเงินคุณก็จะไปหมดในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายจุกจิกของบุตรหลานบุตรบริวารการลงทุนในโปรเจกต์ต่างๆแล้วก็ไปหมดในเรื่องของ เรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเองก็ได้นะคะ คือก็ต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนเนาะ แล้วทีเนี้ย ดาวอาทิตย์เนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่ 16 ธันวานะ แล้วเขาได้อีกตำแหน่งคือตำแหน่งเป็นพินทุบาท ในกรณีที่อาทิตย์เป็นพินทุบาทเนี่ย ก็พินทุบาทหมายความว่ามีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องของอะไรล่ะ บุตรบริวารคุณเองไหม กลัวว่า สภาพคล่องทางการเงิน มันมีการติดขัดเกิดขึ้นไม่พอใช้จ่ายในเรื่องต่างๆก็ตาม ทีนี้นะเรามองอย่างนี้ว่า อย่าเพิ่งกังวลนะ เพราะอะไร คุณเห็นไหมคะว่ามีดาวเกตอยู่ บางคนน่ะพูดง่ายๆเลยว่าคุณอาจจะได้เงิน โดยที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่นี่ก็คือถ้าเป็นดาวเกตตรงนี้นะเรามองนี้ว่า เงินที่ได้เงินที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น หรือ เงินจาก ต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ รวมถึงต่างจังหวัด คุณก็ต้องรู้ว่าคุณทำธุรกิจก็ได้สื่อออนไลน์ไหมนะ หรือก็ธุรกิจต่างประเทศหรือเปล่า หรือมีญาติพี่น้องอยู่ที่ต่างประเทศไหม ต่างถิ่นต่างแดนไหม หรือ เงินที่ได้โดยไม่คาดคิดเนี่ย กำลังจะบอกว่า ถ้าคุณเป็นสายบุญ คุณทำบุญมาเยอะ ตอนนี้การเงินคุณอาจจะมีสภาพคล่องติดขัดเกิดขึ้น เดี๋ยวคุณจะได้เงิน มีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณเอง แต่ทีนี้ ก็เลยบอกว่า ถ้าคุณได้เงินอะไรมา คุณจะต้องรู้จักการวางแผนเรื่องการใช้เงินให้ดีๆ เพราะน้ำไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยจะได้เงินมากเงินน้อย คุณก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนดีๆ ไว้ เก็บ ไว้เป็นส่วนหนึ่ง ไว้เป็นเงินเก็บส่วนหนึ่ง อันนี้คือต้องดูคนต่อคนนะคะ หรือบางคนเนี่ยที่บอกว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ย อาจจะหมดเนี่ยการรักษาพยาบาลเรื่องของบุตรหลานคุณเองก็ได้ หรือสัตว์เลี้ยงของคุณเองก็ได้นะ หรือซื้อของสัตว์เลี้ยงของคุณเองก็ได้ ก็มองได้เหมือนกัน มันก็มีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ มันก็ยากเนาะ เพราะว่าแต่เรารู้แล้วนี่ว่า ช่วงนี้ เรามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอีกแล้ว เราก็ต้อง รู้จัก safety รู้จักที่ ทำบัญชีรายจ่ายรายรับดู อันไหนที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เราก็ ถ้ายังไม่ใช้เราก็ยังต้องซื้ออะไร เป็นการประหยัดคุณก็ต้องทำ บัญชีกันเองแหละ คุณจะได้เห็น นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับชาวราศีกรกฎนะ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้ดูที่ราศีสิงห์มั่ง วันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ยดาวที่คุณจะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิก ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกคือดาวอังคาร อาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารคือคู่ขัดแย้งคู่อุบัติเหตุ ของชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวที่คุณ เกี่ยวกับเรื่องตัวตนของคุณเองเลย ตัวตนคุณมาอยู่ในเรือนพันธุนะคิดว่าในช่วงนี้คุณตัวคุณอาจจะอยู่แบบเป็นคนรักครอบครัว อยากอยู่บ้านไม่อยากไปไหนก็ได้นะ หรือบางคนก็อยากตกแต่งบ้านของตัวเองก็ได้ จัดบ้านให้แบบ จัดบ้านใหม่ก็ได้นะคะ ของแต่ละคนเนาะหรือบางคนนะอาจจะมีการเกิด อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของคุณเอง ทีนี้เราก็ต้องดูอีกว่าของแต่ละคนเนี่ย จะเรียกว่า จะทำกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะอะไร อย่างเงี้ยอาทิตย์ อยู่ในเรือนอังคารเห็นไหม คุณเองอ่ะจะทำอะไรจะตกแต่งบ้านจะทำความสะอาดบ้านหรือจะล้างพื้นจะแต่งบ้านใหม่อะไรใหม่เนี่ยนะมองว่าให้ระวังไว้นิดนึงเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในบ้าน ที่จะเกิดขึ้น หรือคุณเองอ่ะอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับ เรื่องของ ญาติพี่น้องคุณเองก็ได้ หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ทีนี้คุณก็ต้องมาดูตามหน้างาน แต่เพียงแต่บอกว่า เวลานี้นะ จนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน จนถึง 16 ธันวาคมนะ ตัวคุณมาอยู่ในนี้นะ คุณก็ต้องดีๆ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ชาวราศีสิงห์แต่ละท่านเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยไม่เหมือนกันนะ ในพื้นชะตาเดิม บางคนเป็นมหาอุด เป็นคน บางคนเป็นประ หรือบางคนเป็นเกษตรอ่ะ เป็นคน บางคนเป็นราชาโชคล่ะ มันก็ประกอบอันนั้นด้วย แต่นี่คือดาวจร ดาวจรอย่างนี้ก็เลยมองว่า อยู่ในเรือนคู่ขัดแย้ง ก็ต้องมองอย่างนี้แหละ อาจจะมีเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่อง ก็ตัวคุณอาจจะพารถ ก็ นำรถ ไปซ่อมก็ได้ หรือบ้านคุณอาจจะมีการซ่อมแซม มีการตกแต่งบ้านอะไรเกิดขึ้น ทีนี้คุณเองก็ต้องดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดี เวลาจ้างช่างมาทำอะไรเนี่ย ดูให้ดีว่าเขาเบิกเงินไปเท่าไหร่ ยังไงทำเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น หรือถ้าจริงๆแล้วถ้าอยู่ในระยะเวลาเนี้ย น้าก็เลยมองว่า ถ้าใครมีเกณฑ์ที่จะตกแต่งบ้านอะไรเนี่ย ก็ เลื่อนไปก่อนไหม รอให้จังหวะดีๆ รอให้ดวงดาวอยู่ในเรือนที่ดีเนี่ย ถ้าคุณซ่อมบ้านน่ะ หรือทำบ้านเลยนะ จะได้มีปัญหาเกิดขึ้นได้ อันนี้คือต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวราศีต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของชาวราศีกันนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ราศีกันกันบ้าง วันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ย ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกคือดาวอังคาร อาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารเนี่ยเขาเรียกคู่อุบัติเหตุคู่ขัดแย้ง ของชาวราศีกันเนี่ย ดาวที่คุณเป็นเรื่องอะไร ดาวที่คุณเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศคุณมาอยู่เรือนสาชะ เรามองได้สองมุมนะ มุมบวกเนี่ยก็มองว่าอะไร มองว่าคนใกล้ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมีส่วนมาช่วยในเรื่องของใครบ้าง สายชะคือเพื่อนฝูงคุณเองก็ได้ คนรอบตัว สังคมรอบตัวคุณเอง การ connection ต่างๆ รวมถึงการเดินทางติดต่อประสานงานต่างๆก็ได้ หรือในเรื่องของการสังสรรค์ของคุณเอง หรือการพบปะผู้คนเนี่ย อันนี้คือคุณต้องไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานของคุณเองนะ ว่าเขาจะช่วยเหลือยังไงในเรื่องของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย วินาศเนี่ยไปถึงปัญหาอุปสรรค รวมถึงโรคภัยด้วย เกิดจากใคร เกิดจากคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละ เกิดกับคนใกล้ตัวคุณอาจจะมีปัญหาอะไรที่กับเพื่อนฝูงคุณเองก็ได้ คนรอบตัวของคุณก็ได้ หรือสังคมรอบตัวคุณก็ได้ หรือการ connection หรือการเดินทางต่างๆของคุณได้ หรือการติดต่อประสานงานของคุณเองก็ได้ เรื่องอะไร เพราะว่าอาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารอย่างเงี้ย คู่ขัดแย้ง คู่อุบัติเหตุ ถ้าเรายกตัวอย่างเห็นอย่างเช่น สมมติว่าคุณใช้คนใช้ญาติพี่น้องคุณเนี่ย เดินทางไปทำงานให้คุณเองเนี่ย บางทีเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ใจร้อน เขาไปติดต่อประสานงานใครเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน รวมถึงอะไรอ่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะ เกี่ยวกับคำพูดได้ไหม เพราะว่าดาวพุธอยู่ในอังคารเนี่ย มันก็เรื่องของคำพูด เอกสารสัญญาต่างๆ หรือการเดินทางไปเนี่ย เขาอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ คืออะไรล่ะ สมมติแบตเตอรี่รถยนต์หมด มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เลยบอกว่าทุกคนน่ะต้องไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานของตัวเอง อย่างเช่นอย่างเงี้ย เราก็รู้แล้วนี่ว่าถ้าวินาศเนี่ยมีเรือนสาชะ อย่างนั้นน่ะ เราอย่าใช้ใครไปไหม ลองไป คือว่าเราก็ไม่ต้องให้ใครมาช่วยเราก็ได้ ช่วงนี้ถึงให้ยุ่งไงในการติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ย หรือคุณจะไปติดต่อพวก connection ต่างๆนะ คิดว่าคุณไปเองก็ได้ แต่คุณเองก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าบางที ในการเดินทางบางทีเรารีบร้อนไปไหนเนี่ยเรื่องการเดิน การเดินเหินอะไรเนี่ยบางทีเรารีบร้อนงานเยอะ มันก็มีอุบัติเหตุได้ว่าขาเราอาจจะพลิกก็ได้ หรือ เดินโทรศัพท์เนี่ยเราไม่ได้ดูอะไรเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่ จะทำให้ขาเราพลิกแพลงได้เหมือนกันนั่นคือพูดง่ายๆว่าต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในการทำอะไรก็ต่างๆก็ตามนะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันค่ะว่า ทุกคนก็ต้องดูตามหน้างานนะ ทีนี้สำหรับ6ราศีแรกก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ในคลิปนี้จะมีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ